คัสดีพี่กู้เงนะครับผมอีเกม s c a p e 4 d a y to Survive the Awakening น yeah ั่นเองนะครับผมนะซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นแก๊สพิษนะครับผมนะเรียกได้ว่าหลายคนเองก็ยังไม่เคยเจอฉากนี้เหมือนกันนะครับผมนะผมเองก็ตกใจให้ผมก็นึกว่ามันมีแบบเดียวอะไรอย่างนี้ซะอีกนะครับผมนะโอเคคราวนี้เราลอดมาถึงวันที่2แล้วนะครับผมก็ได้เวลาที่จะไปกันต่อแล้วนั่นเองหน้าต่างนะคราวนี้น่าจะเป็นหน้าต่างเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะเจออะไรครับโ โอ้คราวนี้เป็นไอหนาวโอ้แข็้โอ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 ้นั่นอะไรน่ะห้องใต้หลังคาโอเคเราเจอเคสอีกแล้วใช่ไหมน่ะโอเคครับปักไฟโอเคครับห้องใต้หลังคาอยู่อยู่ตรงนั้นนั่นแหละโอ้ใจเย็นก่อนลงจอดได้ดีนี่ ถ้าพิจารณาจากการบินโดยที่แป้นควบคุมกว่าครึ่งพังนะ่ะฉันคิดว่าฉันก็ทาได้ดีแล้วแหละนะอ๋อถ้าโอเคก็ดีแล้วนะครับเสียใจด้วยนะสารับเฮลิคอปเตอร์นะ่ะมันไม่ใช่ของชัดหรอกนะขอโทษด้วยนะที่ชนบ้านนายนะ่ะอ๋อไม่เป็นไรครับนี่ก็ไม่ใช่บ้านผมเหมือนกันครับเฮ้ยเอ่อช่วยวางปืนลงได้ไหมอ่ะผมหมายถึงว่าผมไม่ได้ทําอะไรคุณซะหน่อยนะอืมนายก็ดูอะไรพิโสงจริงๆด้วยนะกระจกกระจอกขอบคุณมากเลยนะผมชื่อเดวิดนะครับแคทเธอรีนจะเรียกเคสอย่างเดียวก็ได้นะ เอมผมผมเคยรู้จักคุณมาก่อนหรือเปล่าครับ <Huh? S 1> เอาวะฮะไม่ฉันหมายถึงโอเคมีรู้สึกแปลกแปแล้วสิใช่ครับอืมบางทีพวกอาจจะเคยขึ้นรถเมล์หรือว่าขึ้นรถไฟขบวนเดียวกันหรือเปล่านะในวันเก่าๆนะ่ะหรือไม่ก็อะไรอย่างนั้นมัน้งเออมันมีบางอย่างที่รู้สึกมากกว่านั้นนะครับเออยังไงก็ช่างเอะ ายช่วยอะไรชั้นอย่างหนึ่งได้ไหมล่ะเดวิดแหมผมจะปฏิเสธผู้หญิงที่มีปืนในมือได้ยังไงล่ะครับชั้น,นพยายามจะไปที่ที่หนึ่งนะนะเป็นเมืองท่าละ่ะมันเป็นเมืองท่าแบบไหนล่ะครับมันเป็นที่ที่ช่วยฉชั้น,นอบบนนอกจากโลกแห่งนี้ได้ยังไงละ่ะเออนี่หัวไม่ได้กระแทกใช่ไหมครับตอนพุ่งลงเนี่ยพวกเขามียานอวกาศโอ้ชั้นยังมีปืนนะนายรู้เปล่าเดี <ee> ๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด๋ยวอันนี้จริงจังว่าในเรื่องยานอวกาศอะจริงจังสุดๆเลยล่ะถ้านายมากับชั้นหน่นายก็จะเห็นด้วยตัวเองนั่นแหละ โอเคนะครับผมนะอันนี้เราน่าจะอ่านหมดแล้วหรือเปล่านะครับผมนะอ่าโอเคนะคนะแล้วก็โชว์แผนที่เคสได้เห็นบางอย่างนะครับในขณะที่บินมานับน่าจะปอมาอะไรเพิ่มเติมได้โอเคซึ่งเป็นร้านอาหารนะครับบ้านของแบรี่นะฮะโอเคทีนี้มีของอยู่นะครับแล้วก็ต้องไล่เก็บของให้หมดเลยมั้งเนี่ยคราวเนียเป็นหน้าหนาวนะครับครันที่แล้วเราเป็นร้อนสับแตกใช่ไหม Okay, ครั้งนี้เป็นหนาวจับใจนะฮะทีนี้เราต้องกันหนาวใช่ไหมวายพลาสติกพังเลยนะฮะจากความเป็นกรดใช่ไหมโอ้พังหมดเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ของก่อนนะฮะแล้วก็อาจจะต้องเตรียมของสำหรับกันหนาวด้วยนะฮะโอเคพอเปลี่ยนจากร้อนเป็นหนาวแล้วคิดเยอะขึ้นเลยนะเนี่ยอะโอเคแล้วโอ้หิมะตกอ่ะ โอเคอันนี้ชัดเจนแล้วว่าหนาวแน่ๆนะครับทุกคนไปครั้งที่แล้วเราไปบ้านแบรดดี้ก่อนนะครับครั้งนี้เราอาจจะไปร้านอาหารก่อนดีกว่านะครับผมโอเคเก็บน้ํามันไว้ไม้เนี่ยผมว่าน่าจะใช้ในการจุดไฟแน่เลยนะครับโอเคไปไป,ไปเราไปร้านอาหารก่อนละกันนะครับน่าจะไปเจอโคโดี้ก่อนหรือเปล่านะฮะเราไปดูด้านหลังก่อนไหมครับคนไปเช็คข้างหน้าก่อนอ่าโอเคเช็คด้านหน้าก่อนก็ได้อะ โอเคครับเจอโคดี้นะไปซะผมเห็นที่นี่ก่อนนะผมเตือนนะบอกเลยผมรู้วิธีสู้นะเวย้ยโอ้ใจเย็นก่อนเจ้าหนูพวกเราไม่ได้พยายามทำร้ายเธอนะใช่แล้วผู้ชายคนเนี้ยกระจอกกระจอทำอะไรไม่ได้หรอกโอเคอะไรก็ช่างเถอะผมไม่กลัวคุณหรอกนะอ่าฉันชื่อเดวิดนะส่วนผู้หญิงคนนี้ชื่อเคสนะ่ะใจเย็นก่อนได้ไหมโคดี้พวกเราเป็นเพื่อนเธอนะ <Huh? S 1> เดี๋ยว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 มันยังไม่บอกชื่อเลยรู้ได้ไงเนะี่ยเดี๋ยวแล้วคุณรู้ชื่อผมได้ไงอะ่ะเออเออเอเอนั่นสิ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าอยู่ดีๆเหมือนกับมันเด้งขึ้นมาในหัวเฉยเลยอะ่ะถอยไปซะผมรู้จักพวกคุณซะหน่อยมั้งนะไปซะไม่งั้นเอาละไม่งั้น,ไม,นไม่งั้นอะไรอะ่ะไม่งั้นผมตื้อคุณแน่โอ้โอ้ใช่ถอยไปซะนะครับยังกวนเหมือนเดิมโอเคครับทีนี้อ่ะของเกือบเหมือนเดิมทุกอย่างนะเราขอมายัดตรงนี้แล้วก็เอา ลงมานะครับก็จะได้เชือกกับผ้านะครับผมโอเคทีนี้เราไม่มีเบลรี่แล้วอาจจะต้องให้เคสช่วยดันนะโอเคครับให้เคสช่วยดันนะเอ่อช่วยฉันดังถังขยะให้หน่อยได้ไหมอะเดวิดนี่นายรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่นายทำมันโง่ามากแค่ไหนอะเออเห็นหน้าต่างบนนั้นไหมผมคิดว่าผมน่าจะปีนข้ามไปได้นะเออก็วควรจะเริ่มจากตรงนั้นสิอยู่ดีๆอยู่ดีๆมันลื้อขยะใครจะไปนี่ลหละอ่าฉันจะช่วยก็ได้นะ โอเคครับขอบคุณมากเลยแน่นอนนะปีนเข้าไปก็อยา่าขาหักแล้วกันนะโอเคครับแมนะเอาละเฮ้ยฮีเตอร์พกขารอบนี้เป็นฮีเตอร์วะ่ะโอเคน่าสนใจดิงเงี้ยรัพย์อดสวยดีต้องงัดแน่เลยครับงัดเลยมีหม้อมีตู้เย็นนะครับในตู้เย็นมีอะไรอีกเนี่ยอา่ามีแผ่น เดี๋ยวนะอย่าบอกว่าแผ่นเย็นโอ้แผ่นเย็นไม่ช่วยอะไรแน่เลยครับเอาออกเลยไม่ได้ใช้มือแน่แน่แผ่นเย็นเนี่ยเดี๋ยวนะและน้ำก็น้ำก็ไม่น่าจะจําเป็นหรือเปล่านะฮะโอเคเปิดประตูเอาน้ําออกมานะฮะไปดูน้ําจะช่วยอะไรไหมนะับเปิดประตูะเลยวัดดีเออค,คุณมาได้ไงอ่ะฉันคือประธานบริษัทยังไงล่ะจริงหรอครับแน่นอนเออเออผมไม่ได้พยายามจะขโมยของอะไรเลยนะครับ <laughs> แน่ใจหรือเปล่านะ ฉันเห็นเธออยู่นะเอเอโอเคผมไม่รู้นี่นะว่าคุณจะเปิดธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเอ่อฉันพูดเล่นอ่ะล้อเล่นนะนี่คุณเจออาหารหรือเปล่าอ่ะโอเคครับอ่ะแกะอาหารให้อ่ะไปเอาไปกินอันนี่เอาไปอะไรน้ำมันอาหารเย,ย้คุณเป็นคนดีที่สุดเลยครับอ่าไม่น่าพูดว่าดีออกมาขนาดนี้เลยนะเรียกได้ว่าซุ่มซ่ามแล้วก็อ่อนแอดีกว่านะมากับเราเถอะนะคาดี้เธอน่าจะปลอดภัยมากกว่านะ เราน่าจะมีอาหารมากกว่านี้อีกอะเยี่ยมเลยครับโอเคฮะเรจรียบร้อยทีนี้เราได้โคดี้แล้วนะฮะทีนี้ครั้งที่แล้วอะเราไม่ได้เข้าตรงน,นี้นะครับเราเข้าได้งแต่วันที่สองไหมอุ้ยแก๊สพิษว่ะเราเข้าไม่ได้นะครับโอเคมีแก๊สพิษอยู่โอ,โอ,โอ,อเกือบหน้าไหมแล้วไม่ละเราอะอาไปเช็คในร้านอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับเผื่อมีอะไรที่ผมยังไม่ได้สำรวจนะฮะ มิเตอร์ประตูเปิดไม่ได้หลังมีขยะมีอะไรไหมไม่มีนะครับโอเคไม่น่ามีแล้วทีนี้เราต้องไปหาแบรดี่นะครับหมดพูดจะเปลี่ยนไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคครับเราเจอแบรดี่นะฮะเคเหมือนเดิมเลยเฮ่ขอร้องไปเถอะนะครับปล่อยผมอยู่คนเดียวเออผมไม่ได้มาทำร้ายคุณนะครับ ใช่แล้วผู้ชายคนนี้อ่อนแอปวกเปียกมากเลยละ่ะเอสอยาขยี้ได้ไหมเนี่ยสามรอบแล้วนะเนี่ยผมชื่อเดวิดนะครับเด็กผู้ชายคนนั้นชื่ Cody. อโคดี้อ๋อมีการแนะนําโคดี้นะฮะคุณดูไม่ดีเลยอะ่ะบอกได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเน่ะผมชื่อแบรรี่นะเกี่ยวกับภรรยาของผมเนะ่ะเธอเธอไม่รอดนะ่ะเมื่อคืนนี้เธอตายโอ้พระเจ้าทําไมกันละ่ะทําไมต้องเป็นเธอ มัคนควรจะเป็นผมสิมัคนควรจะเป็นผมอ่ะไม่ใช่เธอและเธอก็ยังอยู่ในบ้านนั้นผมไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะมาเถอะเดวิดผู้ชายคนนั้นอ่ะทำอะไรไม่ได้แล้วละ่ะเดี๋ยวก่อนนะแบรดี่คุณอยากได้อะไรอ่ะพวกเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าอ้าวผมไม่เดี๋ยวก่อนนะผมผมเคยเจอคุณที่ปามน้ำมันก่อนโลกล่มสลายหรือเปล่า เ,เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทําไมผมรู้สึกเหมือนว่าผมเคยไปนู่นไปนี่มาก่อนเลยอะความฝันละมังนะไม่นะมันก็ไม่รู้สิมันคงยัอะไรที่มากกว่านั้นหรือเปล่าอะ่ะจะอะไรก็ช่างเหอะคุณต้องการอะไรอะ่ะบอกกับภรรยาคุณหน่อยได้ไหมอะเธอน่ะเป็นคนที่ดีที่สุดเท่าที่ผมรู้จักเลยเธอคือโลกทั้งใบของผมแต่เธอก็จากไปแล้วผมปกป้องเธอไม่ได้ผมทําให้เธอเสียใจ มาคุณจะเป็นผมมาครับโอเครอบที่แล้วเรามีเคสคนเดียวนะรอบนี้ผมจะลองให้โคโดี้ไปคุยดูดีไหมไครับเฮ้โอเคครับเอา้าไม่ได้เฉยเลยเอ่อช่วยไปหลอกล่อเพื่อนตรงนั้นให้หน่อยได้ไหมนะ่ะโอเคฉันรู้เลยละว่าจะล่อเขาอย่างไงเดี๋ยวเอาแบบไม่มีปืนได้ไหมอ่าก็ได้ก็ได้หน้าเบื่อจริงจริงหน้าเบื่อจริงๆทีนี้เราให้โคโดี้มากับเราก่อนได้ไหมไม่มีนะโอเคเราออมไปด้านหลังแล้วกัน เข้าหน้าบ้านน่าจะโดนเฮดช็อตรอว่าคราวเนี้ยเราต้องเอาถังแก๊สนี้ไปแน่เลยนะโอเค okay, แม็กกี้ตายนะมีฮีเตอร์บกพานะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บแล้วกันนะฮะจะได้ไม่เป็นขโมยโอเคครับเธอมีล็อกเก็ตอยู่นะฮะอันนี้เหมือนเดิมเลยอนะโอเคนะครับล็อกเก็ตมีปุ่มนะฮะถึงแบรดี้ฉันขอโทษนะถ้าคุณอ่านนี่แล้วก็หมายความว่าฉันคงไม่รอดแล้วล่ะได้โปรดอย่าให้นั่นมาทําลายความตั้งใจของคุณเลยนะเมื่อเวลานั้นมาถึง ฉันรู้นะว่าคุณจะควรจะทำยังไงเนี่ยที่รักของคุณแม็กกี้หน้าเศร้านะยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีเลยเนี่ยเราแค่นี้ก่อนที่เหลือเราค่อยมาเก็บก็ได้นะครับโอเคน่าจะแค่นี้ก่อนแล้วนะอ๋อฮะเราเอาล็อกเก็ตให้คนอื่นดูก่อนได้ไหมวะไม่ได้นะครับงั้นต้องเอาให้แบ์รี่เลยแหละนะฮะนี่เป็นของภรรยาคุณนะคุณควรจะดูข้างในก่อนแล้วก็นายไปเอามาจากไหนอ่ะเออมันมีโนต้ตอยู่ข้างในนะครับผมคิดว่านายไปเอามาจากไหนฟังก่อนนะครับผม มันมีโน้ตอยู่ข้างในนะครับผมคิดว่าคุณควรจะอ่านมันนะนี่แกเข้าไปในบ้านของฉันแล้วแต่ต้องพรรยาของฉันกันเหรออยู่เดี๋ยวนี้นะแกเบลลี่เดี๋ยวก่อนอยู่เดี๋ยวนี้นี่แกแอบ,บเข้าไปแตะต้องของเธอเหมือนพวกหมาข้างถนนงั้นเหรอแกต้องตายฉันจะยิงนะอย่าอย่าอย่าตะโกนใส่กันนะครับอย่านะเดี๋ยวก่อนเบลลี่อ่านสิอ่านโน้ตสิเว้ยขอร้องนะครับอ่านโน้ตเธอครับ โอ้ที่รักของฉันสุดที่รักของฉันทําไมล่ะผมขอโทษนะที่ไปเอามานะ่ยแต่ว่าผมคิดว่าคุณควรจะอ่านมานะครับไม่ไม่ผมขอโทษครับผมไม่ควรโกรธแบบนั้นเลยอ่ะถ้าไม่ใช่บอกคุณแล้วก็ผมคงไม่เห็นคําสั่งเสียของภรรยาผมแน่เลยมันเป็นลายมือของเธอแน่เลยแต่ว่าเธอไปเขียนตอนไหนอ่ะ แล้วเธอรู้ได้ยังไงอะบางครั้งคนเราเนะ่ยก็รู้สึกถึงนะเมื่อเวลานั้นมาถึงเนะ่ยใช่ไหมล่ะมันเหมือนกับว่าผมได้อ่านจดหมายนี้ไปแล้วเลยอะขอบคุณนะครับโอเคฮะใครของคุณเนะ่ยควจะได้รับการฝังอย่างถูกต้องนะครับผมผมทำไม่ได้อะผมมองเธอไม่ได้ด้วยซ้ำอะ่ะล่างที่ไหลวิญญาณและหนาวเย็นนั่นอะ ผมจะฝังเธอเองครับอะไรเดวิดนี่จะบ้าไหมเนี่ยเราไม่มีเวลานะ่ะแต่ผู้ชายคนนี้เพิ่งสูญเสียทุกอย่างไปนะแสดงความเคารพหน่อยสิฉันจะไม่ขอให้เธอช่วยหรอกนะอย่ามาห้ามฉันก็พอเอช่วยก็ได้หวังว่าพวกเราจะไม่เสียเวลามากไปกว่านี้นะคุณมีพ่วงไหมแบรดี้ฮะมีครับมีอยู่ตรงนี้เลยโอเคนะตรงนั้นไง ขอบคุณนะน่าเศร้านะขนาดว่าคนลัจกวาลแล้วก็ยังนี่อยู่ดีนะครับเคโคดี้ okay, ช่วยด้วยนะครับใช้เวลา45นาทีโอเคครับโคดี้ยืนดูนะฮะเป็นการช่วยผ่านสายตาเค okay, เอาผ้ามานะฮะออศพโอเคครับเ okay, คทช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะได้สิพาเธอออกไปข้างนอกกันเถอะเคครับทีนี้ไปเรียกแมรี่นะฮะมาเถอะได้เวลาแล้วนะโอเค ขอบคุณนะอย่างน้อยเธอก็สมควรได้รับมาแล้วอะ่ะผมก็คิดว่างั้นนะครับมาเธอแบรี่ไปกันเธอไปไหนอะ่ะเพราะเรามีแผนการนะประมาณนั้นเราต้องรอดคืนนี้ให้ได้ก่อนโอเคผมจะทํามันเพื่อเธอเออคุณครับว่าไงผมชื่อโคดี้นะครับสวัสด,ดีโคดี้ฉันแบรดี่นะคุณอยากจะเอาอาหารไหมอ่ะจากกระป๋องนี้ผมเหลือมันไว้สําหรับมืออื่นนะแต่ว่าผมแบ่งให้คุณได้นะครับ ว้าน่ารักจังเลยนะแต่ฉันไม่หิวหรอกนะเอาไปเถอะการกินน่ะมันทําให้ผมมีความสุขนะครับผมเลยคิดว่าอยากจะทำให้คุณมีความสุขบ้างนะ่โอ้โหพี่ถ้าพาโคโดีมาก่อนจะมีบทพูดแบบนี้อหรอเนี่ยแอนนั่นเป็นลูกชายของนายเหรอเดวิดไม่ครับผมเจอเขาอยู่ที่ร้านอาหารข้างเคียงแหละนะโคดีเธอเป็นเด็กดีมากเลยนะผมคิดว่าผมจะกินอาหารเลยลหะเอาเลย โอเคเดวิด okay, พาไปเลยเราก็น่าจะรื้อของได้แล้วนะฮะแงะของเลยทีเดียวมาครับเตาแก๊สน,นะฮะสายต่อโอเคฮีเตอร์พกพาโอ้โหผมว่านี่ช่วยเราโคตรแน่เลยนะฮะโอเคแงะออกครับเ,เวลาเหลืออีก9ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ของกับหนังสือความฝันอันนี้เหมือนเดิมไหมเนี่ย โอเคอันนี้เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับผ้าผืนใหญ่เสื้อโค้ดนะฮะโอเคครั้งนี้เป็นหน้าหนาวใช่ไหมเสื้อโคต้ตสำคัญแล้วแหละนะครับโอเคเอาเสื้อโค้ดให้เลยแล้วกันนะให้แบรี่เลยแนละ้วกันขอบโค้ดนี่ไปขอบคุณนะแต่เชืคที่ว่านายควรให้โคดี้ก่อนนะออมีใครเรียกผมเหรอครับแล้วคุณล่ะผมไม่เป็นไรหรอกนะ่าพวกเรามีเสื้อโคต้ตตลอดลนะั่นแหละ เาต้องให้โคดี้ก่อนด้วยนะ <Okay. S 1> เอาอะเอาเส้อโคดนี้ไปนะนี่มันใหญ่เกินไปสำหรับผมนะครับฉันรู้นะแต่ว่าเธอควรใส่มันไว้นะเพราะตอนเย็นน่ะจะหนาวมากๆเลยล่ะอ,อโอเคค่ะเธอดูแลเด็กดีเหมือนกันนี่นาเดวิดเฮ้ผมไม่ใช่เด็กนะเอาให้เคสก่อนแลวกันนะฮะแบรดี่อาจจะอยากได้เป็นคนสุดท้ายเอาเสื้อโคดนี้ไปนะอ๋อนายไม่คนให้เลยนะใส่ไปเถอะนะเพราะเดี๋ยวตอนกลางคืนจะหนาวนะ่ะ จะรู้ขอบคุณนะทีน <Okay. S 1> ี้เราให้แบรี่ช่วยดูรถให้เราได้ไหมนะอ่าได้นะครับรถเนี่ยใช้น้ำมันมากเลยแหละน่าจะไม่ปกตินะครับอาจจะมีปัญหาหลายอย่างนะอาจจะมาจากตัวจ่ายเครื่องยนต์ที่ผิดปกติก็ได้อ่าใช้เวลาแปสนาทีแต่ว่าอัปเกรดรถเรียบร้อยอฮเฮ้ยเดี๋ยวนะผมจําได้ว่าเราอาจจะต้องไปเอาตะขอออกมาใช่ไหมเพราะนั้นคือเดี๋ยวเราต้องไปเอามาัๆๆนมาแลไปครับ ไปที่นี้โอเคอ่าตรงนี้มันมีทางเพิ่มขึ้นมานะครับผมเคมีทางเพิ่มขึ้นมานะฮะนี้เราขึ้นไปข้างบนได้แล้วนะครับไปเอาละโอ้หหนาวตายนะฮะเอาละดูเหมือนว่าการเดินทางของเขาเนี่ยจบไม่ดีแล้วแหละไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอ,อะไรขึ้นนะ ให้ชั้นเดานะชัยคิดว่ารถของเขานะ่ะมีปัญหารถอารีเนะ่ะไม่ได้เหมาะกับการทเที่ยวข้างนอกอยู่แล้วแหละนะ <L un> เขาเพยายามจะจุดไฟแล้วก็ <L un> แก๊สพนะิษน่ะน่าจะทําให้เขาเป็นอย่างนี้นะโอเคครับอไม่มีอะไรน่าสนใจนะน่าสงสารมากเลยจะฝังเวลาจะฝังให้เขาไหมล่ะเพราะเรามีเวลามากเลยแหละคร <L un> <lling> าวนี้ถ้าเป็นที่หนาวนะไม่ควรลงไปละนะครับผมไม่มีขอนะทีนี้มี อาขาอะไรนะตะขออยู่ถอตะขอมานะฮะเราเอามาผสมกับโอ,โอเคครับที่เดี๋ยวนะผมสงสัยวะ่ะเรายังลงไปข้างล่างได้ไหมวะแต่ลงไปข้างล่างเราก็หนาวตายข้างล่างนะมันก็น่าจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะก็น่าจะหนาวตายข้างล่างนะอู้หนาวมากเคกันอยาเลยดีกว่าครับเดี๋ยวหนาวตายเปิดรถซิอ่าผมจําได้ว่ามันมีผ้าอยู่นี่ไงแล้วก็มีเสื้อโค้ตนะเสื้อแจ็คเก็ต เสื้อแจ็คเก็ตโอเคเสื้อแจ็คเก็ตมันจะหนาวไหมโอเคให้แบรี่นะครับอ่ะเอาเสื้อโคดนี้ไปนะเฮ้ย <Hey, S 1> ไม่เป็นไรนะผมว่าสบายๆยอยู่แล้วเออหนะ้าไม่รู้ว่ามันจะแย่แค่ไหนนะขอบคุณนะโอเคครับมีเฟิร์สเอกคิดนะฮะมีน้ำน้ำไม่น่าจะจำเป็นนะฮะโอเคนะก่อนหน้านี้จะมีเทอร์โมแบงเก็ตนะคราวนี้ไม่มีนะครับมีน้ำนะเฟะิร์สเอกคิด มีแบนเดตนะครับมีเทอร์โมบางกี้อานี่ไงเทอร์โมบังเกี้ <Okay. S 1> โอเคโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับต้องทําอะไรสักอย่างก่อนนะครับตรวจสอบรถเหรอแต่ว่าเราจะไม่อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับผมคิดว่ารถไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรละ,ละ,ละ,ละครัน้งนี้แล้วเราลงถ้ำกันร้อนนะก็เลยช่วยได้ทีนี้ก็กลับไปบ้านนะครับเอาละ่ะได้ขอบมาพอสมควรนะรตอนนี้เรามีเสื้อโค้ทกันหนาวสําสหรับทุกคนแล้วนะครับทีนี้เราปรับให้เป็นบ้าน แล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปนะครับเติมเลยอ่าสตาร์ทเลยครับทีนี้รอบนี้เราจะอยู่บ้านบ้างน,นะครับรันท,ทีแล้วเราอยู่ในท้์เนาะมีของอะไรเหลือที่เราไม่เก็บอีกไหมเช็คอีกสักทีนะฮะมีสแตนของอะ่ะมีไฟแช็คโอเคโอ้ยเกือบพลาดเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับได้ไฟแช็คแล้วเอาละ ทุกอย่างก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมนะโอเคนะฮะนี่เป็นประกาศของเรานะครับสุดยอดเลยอ่ะขอไปชั้นบนได้ไหมผมเองเอมพิมเตอร์แปะอยู่นะครับใจเย็นน่ะโคดี้นี่เป็นที่ที่เธออยู่งั้นเหรอใช่ครับดูใหญ่และแข็งแรงดีนะถ้าไม่ติดว่าเคสบินลงมาจอดนะครับก็คงจะแข็งแรงมากเลยแหละอ่าโอเคครับอันดับแรกเดี่ยผมต้องเอาฐานหินมาจุดแน่ๆนะครับคิดว่านะแต่ว่าเหมือน ที่จำได้เหมือนกับว,ว่าอากาศมันจะยังติดอยู่นะเราจะต้องไปเคลียร์ป่องฟันนะโอเคไปขึ้นไปเคลียร์ป่องฟันแป๊บนะฮะอืมไอข้างบนอีกข้างบนเนี้ยครั้งที่แล้วที่ผมไม่ได้อยู่บ้านนะนี่ผมไม่ได้บอกทุกคนนะแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงกับฮลิคอมเตอร์ดีนะฮะผมก็เลยไม่เสี่ยงนะก็เลยไปอยู่ในถ้ำนะแต่คราวนี้เนี่ยเราต้องอุดรูนี้นะครับ<อ>ก็ไม่แน่ใจว่ายังไงเหมือนกันนะเราเอาเชือกเนี้ยมาดึงออก จำได้ว่าเหมือนจะมีสร้างนกอยู่นะฮะแต่ว่ารอบนี้ยมันจะเป็นสร้างนกหรือเปล่านะฮะอืออืออ่ะโอเคสร้างนกเหมือนเดิมทีนี้ป่องควันก็โล่งแล้วนะฮะอ่าเดี๋ยวนะผมลองเช็คก่อนเราผ้ามาปิดยดังไมครั้งที่แล้วผมไม่ได้ลองนะครับเล็กเกินไปนะฮะต้องเอาผ้าอะไรมาปิดว้เด้แต่มันเอาผ้าปิดได้แน่เลยครับอันไหนใหญ่กว่าวะเทอร์โมแบงเกตมันน่าจะมีสักอย่างในนี้ที่มันใหญ่มากพอที่จะปิดนะฮะ ลองเทอร์โมแบงเกตดูนะได้ไหมไม่ได้นะครับงั้นทงเล็กเกินไปเหรอเฮ้ยแล้วผมจะปิดได้ยังไงวะมันเล็กเกินไปวะอ,อย่างนี้อากาศก็เข้าหรือเปล่าวะได้เดีถ้าผมคิดก่อนหรือว่าเราปิดรูบนนี้ได้ว่ะอ่องั้นใช้เทอร์โมแบงเกตเลยแล้วกันนะฮะอันเนี้ยหนาที่สุดแล้วผมว่าน่าจะพอช่วยได้นะครับผมนะโอเคปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับด้วย ทอร์โมแบงเกิโอเคอ่ะมาทีนี้เราก็จุดไฟนะครับผมนะเตรียมเอาไว้เลยแล้วกันโอเคอ่าไม่มีเหมือนกับฟืนนะครับผมโอเคถ้าจุดไปน่าจะหมดเลยถ้าอย่างนั้นก็เอาไม้ใส่ในนี้นะครับอ่าโอเคได้ได้ได้ไดได <Yahoo! S 1> เพราะฉะนั้นไม้ทั้งหมดเนี่ยผมว่าน่าจะใส่ให้หมดเลยนะครับโอเคไม้กูเต็มเลยแหละยัดไปให้เต็มที่นะฮะพอแน่ผมบอกเลย คืนนี้ยังไงสบายแน่นอนจะจุดไฟโหต้องใช้เงินไม่ก็กระดาษนะครับเอาเงินเงินเนี่ยซิมเพลิลเลยกระดาษกระดาษมากระดาษน่าจะยัดเข้าไปได้นะฮะอ่าได้โอเคมีแล้วนะทีนี้ก็จุดไฟได้แล้วไปครับชุบอ้าวโหไอแม่งร้อนออกไปเลย แล้วก็เอากระดาษกับเงินยัดเข้าไปอ่ะได้ครับเงินยัดเข้าไปได้ <Yahoo! S 1> กระดาษอะโอเคครับใส่ตัวกระดาษไปนะไม่น่าจะมีผลอะไรกับเรานะโอเคแล้วก็ถุงเปล่าถุงเปล่าไม่น่าจะช่วยอะไรนะโอเคสายไฟมาโหนี่ละเอียดกว่าตอนล้อดีนะโอเคครับแปะอ่ะแล้วก็ลากไฟมาครับ มาห้องนี้โอเคแล้วก็เอาอันเนี้ยเสียบเลยนะครับจึ๊บอ่าเสียบทีนี้อ่าหนักเกินไปเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะอ๋อต้องเป็นโพเพนโอเคเขาใช้แก๊สหุงต้มนะครับแทนโอเคต้องทำไงวะต่อน,นี้อ่าได้แล้วโอเคอย่างนี้ก็ไม่บก อันนี้ไม่ได้เ้าแล้วไอ้สายที่ผมเอามาทมําไมวะแด้โอเคครับอิ่กันหนาวได้แน่ๆนะครับเตาอบเปิดได้ไหมเ,เปิดเตาอบได้อีกโอ้โหบอเลยอบอุ่นโคตรๆโอเคนะเอาผ้ามาปิดสิอ่ะได้ครับยังได้อยู่อ่ะโอเคถือว่าเป็นวิธีคลาสสิกนะฮะนี่ล็อกอย่างล็อกแล้วนะเอาผ้ามาปิดเหมือนเดิมเอาว่ะ ได้ใช้ทั้งวันแรกวันที่สองทีนี้ก็เอานี่ปิดนะครับเอาออาออกก่อนโอเคโอเคเวลาเวลาโคตรเหลือเฟือเลยสบายสบายแล้วปิดครับโอเคเอาออกผมว่าน่าจะเวิร์กแล้วแหละนะครับแปะเทปกาวแปะโอเคทีนี้ก็อันนี้เอาออกนะครับข้างบนต้องแปะไหมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องลอง อ่ะผ้ามาโอเคแล้วก็เอาเทปกาวแปะเยยบติดข้างบนได้ไหมปิดข้างบนนะทำไม่ได้นงงั้นแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะฮะอ่ะโอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับนี่น่าจะสุดยอดที่สุดแล้วนะครับผมนะเอาเป็นว่าไปกันเลยดีกว่าครับผมโอเคใส่เสื้ออุ่นนะครับตอนกลางวันเนี่ยก็หนาวอยู่แล้วนะแต่พอพราทิตย์รับขอบฟ้า อุณหภูมิก็ตกลงอย่างรวดเร็วมันหนาวมากจนเปลี่ยนทุกสีทุกอย่างที่เห็นที่ไม่มีที่อยู่แข็งตายในทันทีเราเจอที่พักที่อยู่ในบ้านเราหวังว่าเราจะรอดจากคลื่นความหนาวน,นี้ไปได้ประตูหน้าบ้านถูกปิดและช่องอากาศก็ถูกปิดด้วยผ้าเช็ดตัวอย่างหนาแน่นช่วยลดคลื่นความหนาวไปได้สามเปอร์เซ็นต์โอ้นี่การเอาผ้าเช็ดตัวมาแปะเนี่ยดันช่วยได้จริงๆซะด้วยนะหลังบ้านปิดนะครับผมช่วยกันความหนาวไปได้สามเปอร์เซ็นต์หน้าต่างนะครับชั้นล่างถูกปิด ด้วยคงของร้านอาหารนะครับผลก็คือช่วยการความหนาวไปได้6%หน้าต่างชั้นบนนะครับถูกปิดไว้ด้วยผ้าที่หนามากๆผลคือช่วยการความหนาวไปดี6%หน้าต่างในห้องน้านะครับถูกปิดอย่างหนาแน่นด้วยผ้าที่หนาจนลดความหนาวไปได้6%เราเพ่าอุณภูมิเนี่ยปิดไ,ไดดว้ที่ชั้นบนด้วยหลุมขนาดใหญ่เนี่ยช่วยป้องกันอากาศไหลลงมาได้อีก6%เราจุดไฟนะเผาไปที่เตาผิงด้วยความร้อนที่มากเนี่ยลดไปได้ถึง30%ในระหว่างคืนลมก็แรงขึ้นมาครับทำให้ไฟดับลง แต่โชคดีมากเลยที่เราเนะี่ยมีฟืนเตรียมไว้จํานวนมากช่วยทาให้ไฟเนะี่ยยังลุกโชดช่วงต่อไปได้โดยไม่เสียความร้อนใดๆความอบอุนะ่นเนี่ยได้แผ่พุ่งออกมาจนถึงเช้าเตาที่เปิดเอาไว้นะครับหวังว่าจะให้ความร้อนเนะี่ยช่วยทําให้อากาศรอบๆเนี่ยอุ่นขึ้นแย่ไปหน่อยนะที่เราอยู่ไกลาจากห้องเกินไปนะครับผมทําให้ผลเนี่ยน้อยลงผลก็คือช่วยเพิ่อมอุณหภูมิได้นิดหน่อยนะครับลดไปได้7%เรเราได้ใส่ ตัวฮีเตอร์นะครับไปที่ห้องหลักอากาศร้อนเนี่ยช่วยเพิ่มอุณหภูมิรอบข้างครับลดไปถึง22%เตาฮีเตอร์พกพานะที่เราวางไว้ในห้องอุณหภูมิที่ร้อนมากๆเนี่ยช่วยลดความหนาวไปได้24%ว้าวโอเคไม่แย่เลยนะด้วยความหนาวขนาดนี้นะแต่ว่าที่พ้าของเราเนี่ยก็ปลอดภัยนะครับหนาวนิดหน่อย เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ผ้านวมด้วยซ้ำนะฮะเราพักผ่อนได้อย่างเต็มที่เลยนะขอบคุณนะจากการเตรียมการนะครับโอเคได้หนักเพิ่มขึ้นอีกห้าครับว้าวฮ้ยสนุกมากมากเลยฮยบันไดเหรอบันไดเหรอมีของใหม่นะเนี่ยโอเคครับงั้นแปลว่าคลิปนี้จบเร็วเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะมีบันไดปริศนาโผล่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวไว้ค่อยมาดูแลกันนะครับผมนะโอเค ถ้าชอบก็รีมกดไลค์ซับไพได้หรอกคอยเดวิดด้วยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสัปดาห์นี้ไปแล้วครับผม